เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 119 ค่ะ ข้อที่ 2 ครูและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ไร่สตรอเบอรี่แห่งหนึ่ง และแบ่งทีมให้นักเรียนเก็บสตรอเบอรี่ดังนี้ เรามาดู ข้อนี้เป็นแผนภูมิรูปภาพใช่ไหมคะ ชื่อแผนภูมิจะอยู่ข้างบนค่ะ ข้อนี้ชื่อแผนภูมิว่าจำนวนสตรอเบอรี่ที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 แต่ละทีมเก็บได้ มาดูสิ่งที่เขากำหนดนะคะ สิ่งที่เขากำหนดให้จะอยู่ข้างล่างค่ะ กำหนดให้สตรอเบอรี่1ลูกเนี่ยแทนจำนวนสตรอเบอรี่30 ผล มาดูว่าเขามีทีมอะไรบ้าง เขามีทีมสีฟ้าค่ะเด็กๆ ทีมสีฟ้าเก็บได้เท่าไหร่คะ เราจะมานับเพิ่มทีละ 30แต่ข้อนี้ครูจะไม่นับเพิ่มทีละ 30 ครูจะพาเด็กๆทำวิธีการคูณ มีสตรอเบอรี่กี่ลูกคะเด็กๆ มี 1 2 3 4 5 มี 5 ลูกใช่ไหมคะ ซึ่งสตรอเบอรี่1ลูกเนี่ยเขากำหนดให้คือ 30 ผล ข้อนี้คุณครูก็จะได้ว่า 30 คูณกับ 5 5 คูณ 0 ได้ 0 5 คูณ 3 ได้ 15 ค่ะ ข้อนี้ได้ 150 ผล ทีมสีฟ้า หรือเด็กๆจะนับเพิ่มทีละ 30 ก็ได้ 30 60 90 120 150ทีนี้ทีมสีแดง ถ้าทีมสีแดงเด็กๆไม่ทำวิธีคูณ เด็กๆจะใช้วิธีนับเพิ่มใช่ไหมคะ ก็นับเพิ่มเลย 30 60 90 ครึ่งหนึ่งของ 30 คือ 15 ข้อนี้เด็กๆก็จะได้ 90 บวก 15 เป็น 105 นั่นเองค่ะ ต่อไปทีมสีเขียว นับเพิ่มไหมคะ ทีมสีเขียวเราจะนับเพิ่ม ก็จะได้ 30 60 90 120 150 ค่ะ ต่อไป ทีมสีเหลือง นับเพิ่มทีละ 30 ค่ะเด็กๆ 30 60 90 120 ค่ะ ต่อไปทีมสีชมพู นับเพิ่มทีละ 30 30 60 ครึ่งหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่คะ 60 บวก 15 จะเป็น 75 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูเน้นให้ตรงกับสีนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูโจทย์ของเรา เขาถามว่าอะไรคะ ข้อที่ 1 เขาถามว่า รูปสตรอเบอรี่1ลูกเนี่ยแทนจำนวนสตรอเบอรี่กี่ผลคะ30 ผล หนูก็เขียนเลย 30 ผล ทีมสีเหลืองเก็บสตรอเบอรี่ได้กี่ผล เมื่อกี้เราไล่ไปแล้วได้กี่ผลคะ 120 ผลค่ะ สีเหลือง ต่อไปข้อที่ 3 ทีมสีจุดๆๆและทีมสีจุดๆๆเก็บสตรอเบอรี่ได้เท่ากัน เด็กๆดูเลย ทีมสีอะไรเก็บได้เท่ากันคะ สีฟ้ากับสีเขียว ได้เท่ากันกี่ผลคะ 150 ผลใช่ไหมคะ หนูก็ได้แล้วค่ะ ทีมสีฟ้า และทีมสีเขียว เก็บสตรอเบอรี่ได้ 150 ผลเท่ากัน ต่อไปข้อที่ 4 ถ้ากำหนดให้สตรอเบอรี่1ลูก แทนจำนวนสตรอเบอรี่ 25 ผล ต้องมีสตรอเบอรี่จำนวนกี่ลูก แทนจำนวนสตรอเบอรี่ที่ทีมสีฟ้าเก็บได้ เด็กๆเล็งไปที่ทีมสีฟ้า สีฟ้าเขาเก็บได้กี่ผลคะ 150 ผลใช่ไหมคะ เด็กๆก็ทีนี้เขาเก็บได้ 150 ผล แต่โจทย์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนให้1ลูกเนี่ยแทนเท่าไหร่คะ แทน 25 ผล แสดงว่าเด็กๆจะต้องนำ 25 ไปหารกับ 125 ใช่ไหมคะ ดูสูตรคูณแม่ 25 ค่ะ 25 คูณกับอะไรได้ 125 คูณกับ 6 ใช่ไหมคะ 25 คูณ 6 ได้ 125 ข้อนี้เด็กๆก็ตอบ 6 รูป ถ้าสมมุติว่าหนูไม่มีสูตรคูณ หนูจะต้องนับเพิ่มทีละ 25 ยกขึ้นมาทีละนิ้วนะคะ 25 50 75 100 แล้วก็ 125 แล้วก็ 150 ค่ะ ได้กี่นิ้วคะ ได้ 6 นิ้วนะคะเด็กๆ